ไปหนึ่งนาที Start your engine เปิดไฟหน้าด้วยนะ Start your engine Start your engine เปิดไฟหน้าด้วยนะ Start engine นี่ครับ Red Zone ครับไม่ใช่ใครครับพานุพงศ์
พานุพงษ์ภูมิมา
เจ้าออฟครับสู้ๆออฟ Red Zone กาลาดครับพัทยาโอ้ควันอะไรดำปีกันข้างหลังอะใครย่างไก่เนี่ย
หนึ่งหกเก้าครับผมเป็นทางด้านของสมชัยมังคลธดาพงศ์ครับผม
ใครเอ่ย อ้าวสมชัยมาลุยลุยหน่อยเอา
อ่าพี่สมชัยครับผม
โอเค
จอมมันบูนะ
เหรอ
เขาแรปลายจอมมันบู
อ๋อ ไปสิบห้าวินาทีสาวสวยจากโตโยทราย หมดยัง
ก็ขออนุญาตไล่เลียงไปเลยนะครับผมต่อจากพี่สมชัยก็จะมีทางด้านของเอกสิทธิ์โคแล
เออ
และเป็นสตาร์ลำดับที่สิบสี่เป็นหนึ่งห้าศูนย์วิทยาบุญทรัพย์
ครับ
สิบห้าเป็นสองสามห้าอารันเทียนลังสี
อืม
สองสี่สี่ครับผมปาโมดโตเฟืองครับผม
ครับ
สองห้าหกจักรพันธ์วรรณรัตน์และปิดท้ายสตาร์ลำดับที่สิบแปดเป็นสามแปดสามสรายุทธพรลามันครับ
ปโมโตเฟื่องใช่ไหม
ครับผม
จิ๋วโคตรลอย เอ่อ นักแข่ง ซี เจ็ดเจ็ด หมายเลขยี่สิบแปดครับนพวิทย์พบนายสนามด้วยครับ นักแข่ง หมายเลขยี่สิบแปดนพวิทย์ครับพบนายสนามด้วยครับ หกรอบสนามครับหกรอบสนาม รุ่นต่อไปครับ ซี เจ็ด เค Car ครับนำรถติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษครับ ซี เจ็ด เค Car ครับนำรถติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษครับ
นี่ครับสรายุทธพรรามันนะที่เห็นอยู่ในจอ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
คลังแสงไททัน
อ่าเมื่อวานรถไม่ได้นั่นไงที่ไปนั่งเชียร์เพื่อนอยู่อะ นั่งอยู่ใต้ต้นมะขามอะ
<laughs>
นะ อะไหล่ไททันนะครับ
นี่แท็กซี่สุราษฎร์กองเชียร์แท็กซี่สุราษฎร์มาแล้ว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปก้อนสามเก้าเก้าโอเค
อ่า คุณตั้มโลบาซิ่งบอกว่าคันไม้คันมือมากครับเอาคาราไมายทาครับ หรือเอาแป้งโรยก็ได้ครับคุณตั้ม
<laughs>
คุณเอ๋บอกว่าสามร้อยทั้งใจครับอ๋อนุกภาระเพื่อนอิทธิศักดิ์แก้วดี โอ้โหนี่ครับแท็กซี่ฮะอย่าไปโบกเขานะฮะเขาไม่รับคนนะฮะ แล้วก็เราสองสี่สี่นี่ก็เนี่ยแหละครับตาปาโมจิ๋วโคตรรอย บีดีฟาสดูแลให้อยู่อลันเทียรังสีบอกว่าไม่เหมาะกับการขับและ พังตลอด
ทำไมครับ <laughs>
ต้องไปต้องไปดูแลให้แบบจิ๋วโคตรรอยดีกว่า เชียร์เซฟตาสองชั้นครับเออได้เลยครับคุณธวัชชัย
นี่ คุณ ผมกฤษบอกเชียร์สามเจ็ดศูนย์นะผมก็เป็นทางด้านของเอกสิทธิ์โคแลหัวเดียวหัวเดียว
อืมหัวเดียวหัวเดียว ตอนเดียว นะครับ คุณละทิพย์บอกว่าสามเจ็ดสี่แสงชัยหลุยพกากองบอกว่าหนึ่งเก้าห้าแบงค์วัชรพงศ์ คุณแม็กซ์บอกว่า
ป๋ามน
ป๋ามนนี่
โอเคป๋ามนนะ
แหมเบอร์ตองด้วยว่ะ
<laughs>
<laughs> มาคุณเอ๋เอาเชียร์คุณเอ๋เข้าสารซิ่งก็มานะครับเชียร์กันเยอะแยะเลย ตอนเดียวเทอร์โบนะ มาเมบี้เอ๋ บางอันตื่นหรือยังตื่นแล้วโอ๊ต เอกสิทธิ์นามแสงผา บางอันตื่นแล้วเวลิกูด อ่าเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาครับจอห์นมานบูเหรอสติกเกอร์ดีไซน์ชลบุรีเหรอทำให้เหรอ ร้านนี้ป่ะ สติกเกอร์ดีไซน์ชลบุรี บางอันลุย คนตื่นทำอ๋อบางอันน่ะเหรอ
บางอันคนตื่นทำแหละครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มันมีเสาไฟแล้วทำไมอ่ะ
<laughs>
มีเสาไฟมันไม่ดียังไง มาครับใครเชียร์ใครครับมาดูครับการปล่อยตัวครับมา
มาครับดับไม่ดับครับผม เอาครับผมแล้วสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขันครับผม สี่สิบเจ็ดขีดสอง Racing Truck Nexter ครับผมอิทธิศักดิ์แก้วดีในผู้นำในจังหวะนี้แสงชัยดุดันเหลือเกินครับผม
โอ้โห บางอันตื่นแล้ว
โอเคครับตื่นจริงครับผมอย่างนี้
โหดุจริงๆเลยฮะตอนนี้อธิศักดิ์มาบางอันกับน้อยบางอันกับน้อยซ้ายไปซ้ายมาครับทำให้น้อยปิดบังได้อันลนออกไปนิดนึงลดไปนิดนึง
โอ้โหโอ้โหน้อยสำเพ็ง
เอาแล้วใครโอบนอกเอาฟูลายครับลุงเอ
ลุงเอครับลุงเอลุงเอ
เจ๊เก๋อะไรซิ่ง เอได้ไหมบางอันเวลิกูดแทงใน
แล้วดูครับน้อยสำเพ็งครับผมจากเวลออยครับผมเข้ามาในร้อยอาอย่างนี้เลยครับผม
เวลออยนี่รถบางอันครับ
แล้วผม เอาเวลออยรถบางอันโอ้โหโอเคครับผม
อ่า รอน้อยสำเพ็งปิดคำว่าสำเพ็ง
โอเค
โอเคน้อง
รถมันคล้ายๆกันพี่
มันสีเดียวกันเลยน้องต้องบอกนะถึงบอกว่าให้
บางตาลายตาลาย
ให้แปะติ๊กเกอร์ชัดๆอ่ะมาครับตอนนี้ครับ ลุกสามร้อยครับมาเป็นระดับหนึ่งครับแล้วตามมาตรงนี้ครับแม่น้ำมนต์อยู่ตรงนี้ครับหมายเลขหนึ่งเก้าห้าแล้วก็นี่ครับเจ้าแร็กเกอร์โอ้โหเอ็มสุราช
อ่า โอ้โหดูครับผม
ตามมาด้วยจิ๋วโคตรอร่อยกดดันกับเอ็มสุราชอยู่ตอนนี้
สองสามเก้าด้านหน้าไปเป็นณัฐวัฒน์ฮีรันคำครับผม
เออ
โดน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบกดดันอย่างหนักหน่วง
โอ้โหนี่ฮะเด็กลำปางฮะลำปางขาวมากโดนเด็กสุราษฎร์ครับลำปางกับสุราษฎร์ครับไล่กันแล้วคันหลังนี่เป็นเด็กชลบุรีฮะเอาแล้วตอนนี้ครับเด็กเชียงใหม่นำมาครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับเด็กเชียงใหม่
โอ้โห
โอ้แล้วก็นี่ครับมาฮะโอ้ซับไปสารฮะเด็กปทุมเด็กปทุม
เอาครับผมโอ
อ่าเด็กใต้ฉีกเด็กใต้ฉีก
้ย เด็กใต้เหมาครับผม
โอ้ยแรงยัง
ไล่แซงทีเดียวสองเลยครับ
โอ้ยร้อยอย่างแรงนี่ร้อยอย่างแรงเลยเนี่ย
เออ อย่าดำไปรอยนองบ้าวเด็กใต้บอกค่รับผม
นี เอาแล้วครับซับไปสารลงมาตรงกลางครับอ้าวจิ๋วโคตรลอยมา
โอเคมาครับผม
จิ๋วโคตรลอยมาเอาหน่อยจิ๋วโคตรลอยเออจิ๋วโคตรลอยครับแหม บี ดี เอฟ ครับแม่กลับมาครับนานๆกลับมาเล่นกับเราครับ บี ดี เอฟ กันนี้ครับจิ๋วโคตรลอยฮะ ป่าโมโตเฟื่องครับแล้วก็ตามใครอยู่เนี่ย
แลกเกอร์เทอร์โบครับผม
โอ้โห
ดูครับแลกเกอร์บอกว่า
แลกเกอร์โดมินิกแลกเกอร์ หมายเลขหนึ่งเก้าแปดครับจากสปีดอัพครับตอนนี้โดนกดดันโดยจิ๋วโคตรร่อยครับคุณผู้ชมครับ มาดูผู้นำครับ
สามร้อยครับผมอิทธิศักดิ์แก้วดีครับผมทำได้ดีเลยนะในจังหวะนี้ ตอนนี้ครับผมโอ้โหบางอันพยายามจะหาฟูลายเข้าแต่ปิดไหม
ฟูลายฟูลายเอา speed ตัดในมาติดในมาได้ดีครับเอาแล้วตอนนี้ต้องดูจังหวะออกแล้วจังหวะออกเป็นยังไงรถบางอังแรงนะบอกก่อน หกจุดเก้าลิตร
ไปออกเร็วกว่าครับผม
เอาเอาว่าไป
ดูแล้วดู หกจุดเก้า มุดซ้ายมุดขวา เอ็ม ตู <laughs> ไม่ใช่ขออภัยนุกสามร้อยปิดหมดครับผมและดูบังอันรวบข้างนอกเลยครับ
ต้องบอกอย่างนี้ ฟาอีทครับในการแข่งขัน circuit นี่ครับสามารถโยกโยกปิดได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับจะมาเวฟไปเวฟมาไม่ได้นะครับผิดกติกานะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการโยกเนี่ยนักแข่งที่ดูนะน้องๆใหม่ๆดูไว้นะครับคุณสามารถบังลายได้หนึ่งครั้งนะครับไม่นับในโค้งนะ
ครับผม ไม่ได้ครับผม
เอาแล้วจังหวะนี้ครับทำให้ หกจุดเก้า ลิตรครับเวลออยคันนี้ครับบังอัดเวลกู้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ลุกสามร้อยเหมือนแผ่วลงครับ
ทำให้น้อยสุนันท์เงียมบากแว่นเข้ามาชิดขึ้นเรื่อยๆพี่ป๊อปและลงร้อยอามาในตอนนี้ครับผม
เอาแล้วตอนนี้ น้อยสำเพ็งครับไล่กดดันไปครับตอนนี้ต้องบอกว่าเอาใจช่วยกับลูกสามร้อยหน่อยต้องไปเอาพลังคืนหน่อยฮะจาก โอ เอ็ม ซี ครับครัชของเขาครับตอนนี้ครับไล่แล้วบางอันคนตื่นทันนะ มาแล้วครับคนตื่นทันต้องอย่างนี้ฮะถ้าตื่นไม่ทันเดี๋ยวแข่งไม่ได้ครับมันเช้ามากฮะ โอ้โหนุกนุกกดดันมาเบรกมา
และนุกชิดเรื่อยๆชิดติดเลยครับพี่ป๊อปตอนนี้นุกคราวนี้เปลี่ยนบทเป็นฝ่ายไล่บ้างในรอบนี้และยังไงครับโอ้โห
อืมห้อยครับห้อยฮะ
บางอันออกเร็วกว่านะ
ห้อยครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นอ้าวตัดมาตรงนี้ในกลุ่มนี้ครับหมายเลขหนึ่งเก้าห้าครับวัชรพงษ์ปางสีทอง
เป็น แบงค์องุ่นสดนะครับผม
เอาแล้วตอนนี้จิ๋วโคตรอร่อยยังมาอยู่ครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหโดมินิกโดมินิกแลกเกอร์จากสปีดอัพครับ
โอ้โห
แหมไบคอนโอคอนเนอร์หายไปเลย
ใบก้อนผมยังอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่เอามาดูตรงนี้ก่อนเจ้าแบงค์ครับอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ หนึ่งเก้าห้าเหรอ
หนึ่งเก้าห้าอยู่อันดับที่แปดนะครับผม
แปดเอามาดูเชียงใหม่เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจอสุราษฎร์สุราษฎร์ตัดเข้าแต่เชียงใหม่ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ ยุทธนาไกรศรีครับนี่ฮะน้ำมนต์ครับแม่วางคุกครับตอนนี้กำลังโดนกดดันครับจากวิทยาบุญทรัพย์ครับหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์
โอเค
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองครับเอาแล้วครับแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วครับเตรียมจะไปส่งรถให้แล้วครับเอาแล้วครับพี่น้องชาวใต้ครับมันแรงแรงอย่างนี้นะมันร้อยอย่างนี้นะมาแล้วครับมาเจอกับหนุ่มเหนือเจ้าหน่อยฟาอีท
ครับหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือเจอหนุ่มใต้ครับผมหนุ่มเหนือเจอหนุ่มใต้หนุ่มใต้ครับผมมุดครับหาเหลี่ยมขึ้นไม่ขึ้นครับผมเอ็มร้อยห้าสิบโอ้ย
เฮ้ยเอ็ม เอ็มเอาดิ
เอางั้นเลยพี่
เอ็มเอ็มมันไม่ได้มันต้องเข้า chicane ตรงนี้ครับมันต้องโยกอย่างนี้เอ็มมาแล้วโอ้โหเดือดจริงๆครับมันร้อยแรงแรงเลยทีเดียวครับหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์ครับเจ้าเอ็มสุราชครับตอนนี้เอาละครับกองเชียร์น้ำมนต์อยู่ไหนครับต้องมาดูครับว่าน้ำมนต์จะทนแรงกดดันจากเอ็มสุราชได้หรือไม่ครับ
โอ้โห ดูครับดูครับยังไงครับน้ำมนต์ยังโอ้โหเอ็มครับผม
โอ้โห ขับแบบนี้ผู้โดยสารกระโดดลงตั้งแต่ป้ายแรกแล้วแล้วแซงเราได้ไห แซงได้ไหมแซงได้แล้วโอ้โห
โจ้ ย
ไปครับไป
ตัดเข้าในครับผมสุดยอดนะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับแหมพลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ครับแรงทีเดียวครับน้ำมนต์ตกลงไปครับน้ำมนต์อย่ายอมไปพี่น้องชาวเชียงใหม่อยู่ไหนเชียงใหม่อยู่ไหนส่งกำลังใจเชียร์ให้แม่วางกรุ๊ปหน่อย โอ้โหเอ็มเดือดจริงๆนะ
โอ้โหท้ายพายุท้ายพายุเอ็ม
เออ ท้ายพายุมากเลยอ้าวคันนี้หัวเดี่ยวหัวเดี่ยวอ้าวไม่เป็นไรมาดูตรงนี้ผู้นำอยู่ตรงนี้ครับ
ผู้นำครับผมแสงชัยวรรณทิมครับผม
คนตื่นทันนะ
ตื่นทันครับแล้วตอนนี้
เออ
อีกเหลืออีกแค่สองรอบสนามนะพี่ป๊อป
โอ้ไวมากครับไวมากครับไวมากตอนนี้ครับต้องบอกว่ารถคันนี้ครับแสงชัยวรรณทีมนี่เจ้าสำนัก
โอ้โห
หกจุดเก้า ริกเตอร์
ครับผม
นะครับของทุกอย่างก็มาจากสำนักเขานั่นแหละที่ใส่อยู่ในรถนะครับ
ครับ
หกจุดเก้า ริกเตอร์วิ่งเวลานะคุณผู้ชมครับ best time ของเขาหนึ่งนาที หนึ่งสองจุดสองเจ็ดหนึ่ง ครับ
เร็วแรงเลยทีเดียวครับผม
ถือว่าทำได้เร็วแรงทีเดียวนะครับนี่แหละครับ หกจุดเก้า ริกเตอร์ เอาแล้ว final lap แล้วครับแต่อ้าวมาแล้วสามร้อยอยู่นี่
อ่า อันดับสองกับอันดับสามอยู่ตรงนี้ครับผม โอ เอ็ม ซี ครัชกับสุนันท์เงียมผักแว่นครับผมสำเพ็งช็อป
อืม อ้าวหมายเลขสามเจ็ดศูนย์แหมเอกสิทธิ์โคแลครับหัวเดียวคันเดียวครับหลุดออกไป
โอ้อ้า ว โอ้โห หลุดเฉยๆครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ
อ่าหมายเลขหนึ่งแปดหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับยังอยู่ในเกมหนึ่งแปดหนึ่งกับพานุวัฒน์สังสินเป็นอันดับ โอ้ เอ็มไล่ขึ้นมาอันดับหกเลยเหรอ เร็วเร็ว
วิทยาบุญทรัพย์เหรอครับผมโอเค
อ่าตอนนี้มาดูอันดับหนึ่งครับ final lap แล้ว
แค่ไม่กี่โค้งแล้วผมลงร้อยอามาตอนนี้ไม่มีอะไรกดดันบางอันเท่าไหร่แล้วครับผม
Very good หกจุดเก้า ริกเตอร์ เข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับ chicane one ครับนี่ครับดูโยกเข้ามาไหลเข้ามาตรงนี้ครับเข้าสู่ เอส สอง ไม่น่ามีปัญหา
ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
ไม่น่ามีปัญหาครับบอก
ไร้แรงกดดัน
ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นอ่าอีซู one make race มาก่อน
ใช่ครับผม
นะต้องบอกตรงนี้ครับนี่ครับอีซูครับทำอะไรก็แรงฮะ แล้ว และเข้าสู่ทางตรงครับไม่มีปัญหาแน่ๆครับ โอ้ double แชมป์ดิเนี่ย
โอ้โหสุดยอดครับผมบังอัน double แชมป์
ทั้งเมื่อวานและวันนี้ครับยินดีด้วยครับแสงชัยวรรณทีมครับและอันดับสองตรงนี้ตามมาแล้วครับอิทธิศักดิ์แก้วดีครับจาก โอ เอ็ม ซี นั่นเองครับ โอ เอ็ม อี ขอไป โอ เอ็ม อี แล้วก็มาโอ้ไบอันโอคอนเนอร์ได้ด้วยเหรอ โอ้ไบอันได้อันดับสี่ สุดยอดครับ อันดับห้าเป็นของพานุวัฒน์นะฮะและอันดับหกของเจ้าเอ็มวิทยานี่แหละครับ ส่วนแม่วางกรุ๊ปอยู่ไหนหมายยัง อ้าวแม่วางกรุ๊ปทำไมแผ่วไปอย่างนั้นแผ่วไปอย่างนั้นโอ้โห โดนจิ๋วโคตรลอยแซงหน้าเส้นโอ้โหแม่วางกรุ๊ปน่าเสียดายจริง บางอันบอกรีบกลับไปนอนโอเคครับ นี่ครับจากเวลออยนะสปอนเซอร์ใหม่ของบางอันเนาะสนุกไหมครับ กดหัวใจให้หน่อยได้ไหมนี่ double แชมป์ครับต้องชูมือทักทายแฟนๆครับรอบสนามครับโอ้โหกว่า สองพัน คนฮะที่อยู่ในสนามนี่ขอกำลังใจให้บางอันคนตื่นทันหน่อยฮะกดหัวใจนิดนึงฮะกดหัวใจหน่อยฮะโอ้โหขอบคุณคนดูฮะขอบคุณคนดูฮะสนุกมากฮะ interactive กับผมหน่อยฮะอ่ะต่อไปครับนี่ครับอันดับหนึ่งครับแสงชัยอันดับสองเป็นของอิทธิศักดิ์ครับอันดับสามเป็นของสุนันท์ครับอันดับสี่เป็นของสุรศักดิ์ครับอันดับห้าเป็นของพานุวัฒน์นะฮะเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์แล้วก็สัมภาษณ์กับนักแข่งนะครับในรุ่นนี้กันครับ